วัสดีครับ ครับพี่ด้าไม่ค่อยสบายทุกคนอดนอนเหรอลูกเหรอ เหรอพี่คิดถึงแพนด้าเขาบอกแพนด้าหายไปไหนไม่เห็นคุยเลย ฮะ แพนด้าอยู่ไหมเนี่ยอยู่โอ้พี่ด้าไม่ค่อยสบายเหรอลูกปวดหัวเหรอหัวเหรอลูกเหรอ โอ้ยปวดหัวทำไมปวดหัวบอกแม่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเอาหน่อยนะลูกนะนะ น่ะน้องเหงาพี่ด้ารำคาญเหรอลูกเหรอ น่ะเหงาอีกแล้วปวดหัวทุกคนเอ้ยช่วงเนี้ยค่ะอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปพี่ด้านะ พี่ด้าเขาเครียดค่ะทุกคน อ่ะมาแล้วน่ะเห็นไหมเครียดมากไหม ฮะ เครียดมากไหม มา <laughs> มาตอบแทนเลยเป็นไงคะอ่ะเครียดทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะทุกคนอดหลับอดนอนช่วงเนี้ยอ่ะไม่คุยด้วยหรอก ว้ายไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาพี่คุยกับพี่ด้าอยู่ตะขบกวนทุกคน ไม่เอาลูกไม่เอานะ หงุดหงิดใหญ่เลยค่ะทุกคนเออแต่ละตัวละตัว อืมตรงนี้อาจจะ โอ้ยพี่ด้าใจเย็นๆลูกอย่าดุน้องสงสารสงสารสงสาร อืมขบงาวทั้งกลางวันกลางคืนเลย พี่ม้าเหรอลูก พี่ม้าไหวไหมลูก ไม่ไหว ไม่ไหว